สังคมชื่นชม ตำรวจสน.คันนายาวช่วยชายหมดสติจนกลับมามีชีพจรอีกครั้ง วันนี้คมชัดลึกขอเปิดใจสารวัตรนิวัติผู้ที่ปั๊มหัวใจชายสูงอายุที่นอนหมดสติกลางแดดให้กลับมาหายใจ หลังตระเวนตรวจสภาพจราจรในพื้นที่เสร็จก็พบมีไรเดอร์และเจ้าหน้าที่กทมวินจักรยานยนต์รับจ้างกำลังช่วยเหลือผู้ที่นอนหมดสติ จึงตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือโดยงัดวิชาความรู้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ขณะเดียวกัน สิบตำรวจเอกมนตรีผู้บังคับหมู่จราจรที่เดินทางไปด้วยก็เร่งประสานโรงพยาบาลใกล้เคียงทันที
ผู้ป่วยละหมดสติไปละหมดสติไปแล้วไม่รู้สึกตัวแล้วก็เรียกไงก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ตอบสนองละแล้วมีอาการนิ่งไป แล้วก็จากการดูแล้วก็ เอ่อไลน์แมนเขาก็บอกไม่ไม่ไม่ก็คือเขาก็จับแขน ดูชีพจรเนาะเขาก็ว่ามันไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่เห็นไม่พบอะไรเงี้ยนะไม่ไม่เต้นเงี้ยก็เลย ก็เลยตัดสินใจ ทำ CPR ทำ CPR ก็ก็ก็ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ ก็ ทำอยู่ ประมาณ สักไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีนะก็ทำคนเดียวไม่ได้ก็ผมกับกับไลน์แมนแล้วก็อันนั้นมาก็ช่วยกันสลับกันสลับกันทำสักไม่ถึงสิบนาทีก็จะมีกู้ภัยมากู้ภัยมากู้ภัยมาก็มาช่วยกันปั๊มอีกสามคนก็ช่วยกันปั๊มหัวใจ แล้วก็รอจนถึงปั๊มหัวใจจนหน่วยกู้ชีพของนพรัตน์มาเขาก็ใช้เครื่องมือเครื่องมือในการ ในการกระตุ้นหัวใจเป็นเป็น เอ อี ดี เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าก็มีการ ทำแล้วก็ใช้ กระตุ้นไปหนึ่งครั้งแล้วก็มีการมีการใช้เครื่องปั๊มหัวใจที่เป็นที่เป็นเครื่องมือนะก็ช่วยปั๊มหัวใจ ก็ ก็ทำอยู่นานประมาณยี่สิบหรือสามสิบนาทีแหละสัญญาณชีพเริ่มมาเขาถึงจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปไปที่โรงพยาบาลก็ดีใจที่สัญญาณชีพเขาเขากลับมาแล้วก็ แล้วก็ไปไปส่งโรงพยาบาล ก็กดดันก็คือก็คือเขาเขานิ่งอะนะไม่ไม่ไม่ตอบสนองอะไรเลยเราก็ เราก็ปั๊มปั๊มไปก็อยากจะให้เขาฟื้นแล้วก็รู้สึกตัวขึ้นมานะแต่แต่ในอยู่อยู่อยู่กับเราเนี่ยเขาเขาก็ไม่ตอบสนอง เวลากระตุ้นเวลาปั๊มหัวใจก็ผลัดกันปั๊มก็เขาก็จะ มีอาการอ้วกด้วยอ้วกอ้วกออกมาอะไรเงี้ยก็ก็น่าจะอาการน่าจะหนักแต่ก็พอหน่วยหน่วยแพทย์ฉุกเฉินเข้ามาเราเราก็ดีใจแล้วก็เขาก็มาช่วยมาช่วยผู้ป่วยได้เต็มที่เพราะเขามีความรู้ ทางนี้โดยตรงแล้วก็กังวลเป็นห่วงเป็นห่วงคนป่วย
สารวัตรนิวัติขอบคุณสังคมที่ชื่นชม ยอมรับเป็นครั้งแรกใช้ความรู้ที่มี ช่วยเหลือชีวิตประชาชนในสถานการณ์จริง
นี่เป็นครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรกเป็น <laughs> เป็นการใช้ความรู้มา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 ใช้เนี่ยครั้งแรกก็จะจริงมันก็จะเพิ่มทักษะไปเรื่อยๆเนาะก็ ก็ต้องต้องขอขอบคุณ พี่น้องที่ที่ให้ให้ความชื่นชมแล้วก็ขอบเป็นอย่างเป็นอย่างยิ่งต้องขอขอบคุณเนาะต้องขอขอบคุณก็ ก็เป็นกำลังใจให้ให้ให้ตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ต้องต้องบอกว่า ในงานงานในหน้าที่ของเราเนี่ยเรามีหน้าที่ในการบริการประชาชนอยู่แล้วนะสำหรับจราจรเนาะอำนวยความสะดวกด้านการจราจรก็ขอขอบคุณที่ที่ที่เป็นกำลังใจให้เนาะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะสายตรวจสายตรวจเนาะแล้วก็จราจรเนี่ย มันมันมันเป็นมันเป็นความรู้ที่ที่ได้รับการฝึกอบรมมาอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น นโยบายระดับตลระดับกองบัญชาการหรือว่าแม้แต่โรงพักเองก็มีการฝึกก็คือในแต่ละหลักสูตรที่เรียกคนเข้าไปฝึกเนี่ยมันจะมีหลักสูตรปฐมพยาบาลสอดแทรกอยู่ในอยู่ในหลักสูตรอยู่แล้ว CPR ก็เป็นเป็นเป็น เป็น เป็นวิชาหนึ่งที่ถูกสอดแทรกอยู่ตรงนี้อยู่แล้วครับคือทุกคนต้องรู้ทุกคนต้องรู้โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่สายตรวจกับจราจรซึ่งซึ่งต้องต้อง พบเห็นแล้วก็เผชิญเหตุอย่างนี้ไม่ว่า บ่อยๆเราจะเห็นตามข่าวว่าจราจรเจอคนหมดสติอะไรเงี้ยคือเขาอยู่ตามท้องถนนน่ะจะประสบเหตุบ่อยฉะนั้น ฉะนั้นต้องมีความรู้ตรงนี้ระดับตลเขาก็ให้ความสำคัญทางสนก็ก็มีภาคีเครือข่ายก็เอามาอบรมอบรมก็ คือมีความรู้ก็ต้องแต่ทักษะทักษะก็ต้องก็ต้องเพิ่มก็ต้องแล้วแต่คนว่า จะใช้มันได้ดีขนาดไหนเนาะแต่ความรู้การ CPR เนี่ยผมว่า เจ้าที่ตำรวจโดยเฉพาะสายตรวจกับจราจรเนี่ยต้องต้องต้องมี